มาดูซีนรวมของพวกเรา bXd ตอนนี้นะคะอยู่ในห้องรูเล็ตของพวกเราแล้ว
ตรงรูปที่แบบว่าอยู่ในรูเล็ตก็มีสัญลักษณ์ของพวกเรานะคะ เป็นเช้ากลางวันตามคอนเซปต์ของแต่ละคนเลย
อ่าเรากำลังนั่งเล่นรูเล็ตกันค่ะ ครั้งแรกเลยที่ได้ทำอะไรอย่างนี้ด้วยกัน สนุกมากเลยตอนนั้น
ตอนที่พวกเรากำลังถ่ายจริงเนี่ยคือพวกหนูนั่งเดากันฉ่ำเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่มีใครถูกเลยค่ะ
พี่ซันนี่กำลังแอบถ่ายนะคะ อุ้ยอุ้ยนอนสบายจ้ะ
ที่นอนอยู่ไม่ใช่ใคร ชาลีเองค่ะ มิวมิวเท่เกินไปไหมอ่ะ
ซึ่งสนุกมากทุกคน เพราะว่ามันมีความสดใส
อ่าขำนั่งเล่นคุยพูดคุยหัวเราะกัน
เรากำลังจะเต้นกันแล้ว โยะโยะชนก้นชนก้น
ใครที่ได้เห็นแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้าเต้น Perfect Match Challenge สามารถไปเต้นกันได้นะคะ พวกเรารอส่องอยู่นะคะ
ฝากเพลง Perfect Match ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปเต้น Challenge TikTok กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย